ต้อนรับท่านผู้ชมสู่รอริน channel นะครับ บรรยากาศการปล่อยตัวคุณไมค์ระยองหลังจากถูกจองจำมากว่า 5 เดือน และศาลพระนครศรีอยุธยาให้ประกันตัวราวเที่ยงนะครับ ขณะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครให้คุณไม้ได้รับอิสรภาพออกมาจากเรือนจำในเวลาประมาณ 6 โมงเย็นเชิญรับชมรับฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ที่เวลาเขากลับจากศาลแล้วเขาเห็นว่า มีคนให้กำลังใจเขาอยู่ชูป้ายต้อนรับ ชูป้ายสู้ชูป้ายปล่อยเพื่อนเรานะครับ ก็ยังรอเพื่อนๆที่เหลือ ในเรือนจำอีก นะครับไม่ว่าจะเป็นอานนท์ไม่ว่าจะเป็นเพนกวินรวมถึงเพื่อนๆทะลุแก๊สทะลุฟ้าทุกๆคนนะครับ ต่างคน ต่างสู้ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญนะครับ ไม่มีใครเลยนะครับที่จะท้อแท้หรือ อ่อนแอกับอุปสรรคที่เราต้องเจอนะครับคนมีความหวังนะครับ ไม่ว่าการออกมาต่อสู้ก็มีความหวัง นะครับ ทุกๆอย่างในชีวิตเราทุกคนย่อมมีความหวังทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าจะติดคุกนานแค่ไหนหรือว่าจะต่อสู้นานแค่ไหนนะครับก็จะทำให้ถึงหวังที่เราตั้งใจไว้ครับผม
ได้เจออานนท์กับเพนกวินไหมครับแล้วก็คนอื่นๆที่ยังอยู่ในนั้นคุณอาทิตย์ต่างๆ
ก็ ก่อนออกมาก็นวดให้อานนท์อยู่นะครับ <laughs> เพื่อความผ่อนคลาย นะครับ อานนท์ก็มีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงเพนกวินก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ เราก็ยังเป็นห่วงนะครับอานนท์มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของลองโควิดที่อานนท์เคยเป็นเมื่อครั้งก่อนนะครับแล้วก็เพนกวินก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเราก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ออกมา ใช้ชีวิตรวมถึงได้ ดูแลตัวเองให้ดีกว่าการอยู่ในเรือนจำนะครับเราก็หวังว่าศาลท่านจะเมตตาปล่อยเพื่อนเราทุกๆคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกคนที่ผมเอ่ยมาหรือทะลุแก๊สทะลุฟ้าน้องๆอีกหลายคนที่ยังอยู่ในเรือนจำนะครับคนที่ออกมาสู้และโดนจับก็อยากให้ศาล ได้เมตตานะครับเหมือนที่เมตตาผมเมตตาไผ่ครับผม
มีการฝากข้อความหรืออะไรมาถึงทางญาติทางทนายหรือว่าทางมวลชนไหมครับสำหรับผู้ที่อยู่ข้างใน
ทุกคน ก็ฝากมานะครับให้กำลังใจนะครับในทุกๆกิจกรรมที่ทุกคนได้ทำในขณะที่พวกเราอยู่ในเรือนจำ แล้วก็ฝากมาบอกกับทุกคนว่าสบายใจได้ครับไม่มีใครผิดคำพูดไม่มีใครหยุดสู้แล้วก็ไม่มีใครอ่อนแอต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นครับนะครับเราพร้อมเผชิญกับทุกๆสิ่งที่อยู่ในภายภาคหน้านะครับเรา เดิน ใกล้จุด หมายมากกว่าที่เราจะถอยหลังกลับไปณจุดเริ่มต้นนะครับ
คุณแม่ขอว่าอยากให้ไม้ได้พักบ้างเพราะว่าให้แม่ได้พักบ้างเพราะว่าไม้อยู่ข้างในนานแม่ก็อายุมากมีสุขภาพด้วยวัคซีนก็ไม่กล้าไปฉีดเพราะว่าเผื่อซุดมาก็จะไม่มีใครขอพักจะให้เวลาอยู่กับแม่ได้อะไรยังไงครับ
ก็สัญญาครับคืนนี้จะนอนกอดแม่ให้แน่นๆครับผม
ใช่ตอนนี้สถานการณ์การเมืองในสภาแล้วก็ของรัฐบาลเองมีเสถียรภาพที่สั่นคลอนเราพอทราบเรื่องนี้ไหมแล้วก็เรามองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่การเคลื่อนไหวนอกสภาควรจะต้องขับเคลื่อนอะไรอย่างไรหรือไม่ครับไหม
ผมยังไม่ค่อยทราบอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการเจอกับทนายยากมากนะครับเวลาเราออกศาลทีเราก็ต้องปรึกษาเรื่องคดีซะมากกว่านะครับการอัปเดตเรื่องสถานการณ์ข้างนอกเนี่ยผมยังไม่สามารถฟันธงหรือตอบได้อย่างชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องขอเวลาให้ผมได้อัปเดตตัวเองอัปเดตข่าวสารก่อนนะครับเพราะว่าเราติดคุกยาวนานเวลาเกือบ6 เดือนด้วยนะครับก็ต้องขออัปเดตข้อมูลต่างๆก่อนนะครับแล้วก็จะมาตอบในภายหลังครับ
โอเค
นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ตามขอบคุณแม่ที่เข้มแข็งขอบคุณแม่ที่ เป็นกำลังใจให้ลูกอยู่ตลอดเวลานะครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทุ่มเทให้ลูกครับ
ก็ถือโอกาสเก็บภาพ ความประทับใจอย่างนี้นะครับให้ท่านผู้ชม ได้ ติดตามนะครับ
แม่จริงๆนะครับก็
สื่อมวลชนต่างๆก็ต้องการภาพความประทับใจ
ได้สวมกอดหอมแก้มลูกชายนะครับหลังจากที่เฝ้ารอ
ลักษณะนี้นะครับการห่างกันประมาณ ครับท่านผู้ชมครับสมมาพาควรกับรอริน channel การได้รับอิสรภาพของไม้ภาณุพงศ์จาดนอกมีคุณแม่มารอรับนะครับสวมเสื้อด้านหลัง112ล้อกันไปกับตัวเลขประมวลกฎหมายอาญาอันเป็นเหตุให้แกนนำราษฎรหลายคนถูกจองจำนะครับ ก็ลากันไปก่อนพยายามจะบันทึกเทปให้ประมาณ 5-6 นาทีนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวาระนี้สวัสดีครับ